สวัสดีครับ ริมฝั่งโขงนะครับมาทักทายกันตอนเช้าๆนะครับวันนี้ที่ริมฝั่งโขงนะฮะ ที่บ้านดอนตาลนะครับที่อำเภอดอนตาลริมฝั่งโขงเรานะครับ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้เวลาประมาณสักหกโมงกว่าๆนะครับ หกนาฬิกานิดๆเก็บเอาบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ความสวยงามจากธรรมชาติ ฮะ กับฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะครับ พระอาทิตย์ยามเช้าครับสวยงามมากนะครับเป็นพระอาทิตย์ยามเช้า ที่ค่อนข้างที่จะ สวยงาม ดูริมดูแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงน้ำค่อนข้างที่จะ อ่า น้ำค่อนข้างที่จะน้อยเพราะว่าน่าจะเห็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะครับมันเหมือนเป็นเป็นเนินทรายนะครับด้านหน้าที่เป็น ริ้วๆนะครับมันน่าจะเป็นเดน เนินเดินทรายนะฮะ ครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่อำเภอดอนตาลค่อนข้างที่ที่จะ สวยงามตามธรรมชาตินะครับแต่ช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงๆนะครับอากาศอาจจะร้อนนะครับ เลยเก็บเอาบรรยากาศยามเช้าๆดอกไม้สวยๆมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่เป็นรอยต่อระหว่างประเทศไทยและฝั่งลาวนะครับฝั่งลาวอำเภอ สุวรรณเขตนะครับ เป็นจุด ถ่ายรูป จุดชมวิวนะฮะก็มีพี่ๆมี น้าๆนะครับนี่ครับออกหาเรือเอ้ยไม่ใช่ ออกหาปลากันแต่เช้าเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เรือหาปลาเป็นเรือขนาดเล็กครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขอซูมนิดนึง จะซูมได้ไหมเอาได้อยู่นะฮะ ลุงลุงป้าป้านะครับที่เป็น อ่า มีอาชีพหาปลาน้ำโขงนะครับก็ มาหาปลากันนะครับ หลายหลายหลายท่านด้วยกัน เรือเป็นเรือขนาดเล็กครับเป็นเรือเหมือน เรือพายธรรมดานะครับที่เป็นของชาวบ้าน สวยงามมากครับ พาทุกคนทุกท่านนะครับมาชมมาดูมาเที่ยวจุดชมวิวแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในอำเภอดอนตาลนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวที่น่า สนใจจุดหนึ่งของนักท่องเที่ยวเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ก็ข้างหลังผมนี่จะเป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ ก็จะเป็นทางลอดเดินเข้าไปนะฮะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ มีมนต์ขลังนะครับ มีมนต์ขลังมากนะครับแล้วเช้าก็ แดด เขาเรียกว่าแสงตะวัน แสงแรกของวันนะครับค่อนข้างที่จะสวยงาม แสงกระทบกับพื้น แม่น้ำโขงนะครับพื้นพื้นน้ำของแม่น้ำโขงนะครับฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นประเทศลาวนะฮะเป็นอำเภอสุวรรณเขตนะฮะประเทศลาว นะครับแล้วก็ ตอนนี้ผืนน้ำนะครับก็จะเต็มไปด้วย เรือหาปลาขนาดเล็กนะครับเป็นเรือหาปลาของชาวบ้านเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่หาปลาทั้ง เอาไว้รับประทานแล้วก็มาเพื่อยังชีพมาเพื่อค้าขายผ้างเล็กๆน้อยๆเป็นรายได้เข้าครอบครัวตัวเองนะครับ ครับเดี๋ยวผมกำลังจะเดินลอดเข้าไปนะครับเป็นลอดใต้ ลอดใต้ ท้องพญานาคนะครับ เป็นดอกไม้สวยๆแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นร่มไม้ฉำฉาที่ดูร่มรื่นนะ ต้นใหญ่มากนะครับเป็นที่พักอาศัยของ มวลนกกาต่างๆนะครับ ดูแล้วตรงนี้ค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากครับเต็มไปด้วย ต้นไม้นะครับต้นไทรน้อยไทรใหญ่ต้น อ่า เขาเรียกดอกต้นอะไรนะต้นลั่นทมเหรอภาษาบ้านๆต้นรุ่นทำโตต้นลั่นทมนะฮะ ที่ดอกหอมๆฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นโพใหญ่นะฮะต้นโพ ต้นโพใบใหญ่นะครับไม่ใช่ต้นไทรต้นโพใบใหญ่นะฮะ สุด เขตประเทศไทยที่ดอนตาลก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ใครที่ อยากจะมาท่องเที่ยวอยากจะหาที่พักผ่อนหย่อนใจหรือแวะมาใกล้ๆนะฮะ ก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้ เป็นจุดท่องเที่ยวเป็นจุดเรียกอะไรนะ จุดพักผ่อนหย่อนใจขนาดเล็กนะฮะมุมถ่ายรูปมีเยอะแยะมากมายครับตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีก มุมหนึ่งนะครับ ก็ดูร่มรื่นนะครับอยู่ใต้ร่มไม้ ต้น จำฉานนะฮะ ครับ ชื่อก็จะเป็นวังพญานาคนะครับวังพญานาคที่นักท่องเที่ยวแวะมา สักการะบูชาขอโชคขอพรต่างๆนะครับ นะฮะ มาขอโชคขอพร ครับ โอเคครับก็เช้านี้เก็บเอาบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับเป็นบรรยากาศริมฝั่งโขง ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของ เขาเรียกว่าชาวบ้านนะครับ แบบ วิถีชีวิตแบบชนบทนะครับหาอยู่หากินแบบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะ เสร็จแล้วก็นำไป บริโภคนำไปขายบ้างอะไรบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขหลังจากที่เราได้ เล่นสงกรานต์กันเล่นน้ำกันอย่างเย็นชุ่มฉ่ำตอนนี้ก็ กลับมาสู่สภาวะปกตินะครับนั่นก็คืออารอนเหมือนเดิมนะฮะ ก็ คิดว่าค่าน้ำ ค่าไฟ สิ้นเดือนนี้น่าจะหนาวๆกันหลายๆท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากร้อนทั่วไทยเลยนะครับก็เลยต้องใช้ น้ำในการดับร้อนในการคลายร้อนนะครับใครๆที่ไป เที่ยวตาม เป็นน้ำตาม น้ำตรงน้ำตกยังไงก็ขอให้เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำกลับมาก็ขอให้ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะฮะ เงินทองไหลมาเทมานะครับไหลมาเทมาก็ขอให้เก็บไว้ด้วยนะ <laughs> ก็จะไม่มีอะไร ซื้อ ไว้ กินบ้าง ครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณสวัสดีครับ